ก็ว่าวอยู่แถวกับน,น,นอน่วิงช่องช้าขึ้นคนเด้อก็ได้เกินล้านล้านนั้นโดยแล้วก็คันเราเยอะมาคนอื่นอยู่ได้แต่ว่าบอกบอกบอกไม่ซีดในเฮื่อนหลังนี้เ่ราสัะนซะเพราะว่าน้องเมย์นี่สิเป็นโตของตัวเองเป็นถ้าไหวไปสิเขาหามาเวก็ต้องมาถามน้องเมย์สักอนโบเมนบาเขขขากททั้งไก่ทั้งอื่นมานอนแหละคือเจ้าเนาะสมติว่าคือลูกหลานเจ้ามาสิคันสิมานอน,น,อนั่กับโอคนเด้อถามทั้งน้องเมย์ก่อนต้องว่า น้องเมอนุญาตบออันนี้ก็คือทางปู้ใหญ่ที่เห็ดเฮือนเพิินเพิินบอกเขามาต้องถามน้องเมก่อน สบายดีเด้อ yeah. okay. สบายดีสบายดีพวกแม่พี่น้อง FC เบิร์ดสุกุสุคนนอกมาบอกกับซองสาบุญมากมาทาอีกแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ทั้งสร้างเป็นก็ต่อพื้นต่อไฟแล้วเนาะเาหาก็ดีใจพี่น้องเลย สำเร็จเสร็จสิ้นไปเ่นไฟทางทีมงานสร้างพอตาก่ะเป็นกำลังสิกินข่าวกินน้าเนาะก่อนอื่นสมบุรกระกบขอบุญขอบคุณไปผูใหใจใจบนทุกทุกทานที่ไว้เนื้อเสียใจให้เป็นสะพานบนไห่เนาะป้าเดี๋ยชิคเ้าไปเบิ้งน้ำการพี่น้องเลยสร้างไฟขึ้น่อนมเมนสำเร็จแล้วบ่คือว่ามาเตรียมระเบวดนี้แล้วระบ่วันนี้สำเร็จล้วสีเมื่อแล้ววันนี้โอยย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 ายัยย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 กยยยอยยยย ต่อไปดอกยางอันนี้มันก็ใส่งานอ๋อใสอยู่มีแต่มีแต่ว่าโลอันนั้นมะงานนี่ก็ท่าอินเตอร์เนาะโดยยิ่ยามให้ไว้อ๋ออกะแล้วแต่พ่นมาเลยเนาะกะช้าใจกะอยากได้ไวอยู่นะเนาะปารวมบอลแล้วเจ้าวัดจักรล้านทั้งอันนี้บ่ตกอยู่เจ็ดเปดตกอยู่เปดเปดล้านชามบ่ สามล้านเก้าซีซีล้านซีเนาะผู้ทีไฟนี่เบิรแปดล้านสามอืมต้นหูวเลยธรรม,มาดาเอาเสียเป็นเพื่อนดิ้นยันยันมาแดงหลายกว่านะอืมอม,มันหลายจุดหลายเงี้ยเนะาะกินนี่เพิ่นย่อตุ่น้ำบุได้เพิ่นไปเจ็บแขนไว้สันโออันนี้บ่โออ,โอือแบบพ่นใส่เล็กบ่ เป็นยังตะกี้นะเป็นยังตะกี้พฤติเหตุโอ้ไปอยู่หมอกไปยังตกโอ้โอ้โอ้โดยโดยขอบใจลายๆมี่ยังขี่โท๊หาเด้อโอเคนี่โอ้โอ้โดยโดยขอบใจขอบใจบวดปวถ่ากินข่าวก่อนบ่ยังไปซื้อแนวกินอยู่โอ้แล้วเราเขาซื้อามาแต่เรื่งานตอนนี้โอ้โดยโดยซาขอบใจเด้อ ตั้ง่อตาเพื่อนพักกันหามกระอบกระตุกไปซอยแล้วก็สีหาเข่าสูฟันกินบนี่พอดีแล้สีเ้ยสีขวดนานพักค่อยๆว่ากัน่ะทางทีมงานโ่อตานี่ตั้งมงดอ่ะอยูคข้างๆพี่แล้พี่ฮะไปไปไปี่พักไปบางหูน้ำนี่แล้วเนาะ อาพี่ทั้งสีสบายดีเด้อโหได้ตูบ Ny ใหญ่ไม่เลยเดี๋ยวสีหายทั้งทีมงานพ่อตาเพื่อนนั้นนี่นี่โบเฮ็ดพอดีอันนี้แหละแม่นเด้อนี่น่ะสีหายตั้งอยู่นี้และและวหายขึ้นพอดีเพียงนี่แล้วก็เฮ็ดเงาะต้อน้ำเขานี่หายซื้อเฮ็ดตบ่หรือบ่เฮ็ดติดพี่บ่บ่ติดนี่เลยเฮ็ดเฮ็ดติดอันทางนี้เพราะว่ามันจังสิได้ใกล้คันนี่เฮ็ดแถวนี้อะไรนี่นี่ มแมนแมนแมนเฮ็ดไก่นี่แหละโดยแล้วก็พอดีซูงบัวซูงก็พอดีให้ให้ต้อน้ำเข่าหู้นี่หู้หนี่ทักแซงเตี้ยนี่ป้านีนเข่ากินน้ำกนจงเฮ็ดเนาะกระทางเนะเอาซูงพิงนี่บ่นี่นี่นี่ให้ให้ซูงวิทวิดเธอพ่อเห็นมันไหลเข่าน้ำโดยไหลเข่านี่เลยห้าสิเป็นเข่าห้องน้ำด้โดยโดยเอาเอาวิดทธอประมาณนิ้วมือหนึ่งแหละ แดีวว so, oh, so? ่าให้หน้ามันไหลเข่าหรือว่าปรูงเลยาม่ดวมหัวพอดีทมหัหายน้ามันไหลเข่าห้องน้ำไปแทกเบอรเด้อบไฟังลยบ่งเยยิบบ่บ่งเบ่ฟังเลยยิบบ่บ่ฟังลบ่ฟังเยยิบบ่บ่ฟังลยบฟังเยยบ่บ่ฟังเลบ่ฟัลบ่ฟังเลยบ่บ่บ่ฟัง่ฟังเลยย่บ่ฟังเลย่ฟังเล่บ่ฟังเอยากงยไปใส่ก่ฟังเลยง ดูจิ๊กเข่าวกินน้ำกันจังว่ากันเนาะทั้งผู้เด็กน้อยพากันมาเตยเชื่อได้โอมลูกโดยหาทั้งสร้างเพิ่นไปลูกนะไปอันหลาอันหละหาพันอันแรกหาพันอันนี้หาพันเลยอ๋อคือบอซื้อวัดอันนี้มันสีอิ่มบ่ลูกไปยไปแค่ใส่ถ้วยมัตสึสร้างเพิ่นกินเพิ่นหามกระตูกระตับ มามามาเด้อกินข่าเด้ออาามาเนี่ยแม่เด้อจะดยเด้อจะดยเด้อเ้าพิ่นพากันห้ามตูมหามพ้าไห่กันเลยหาเข่าหาน้ากินมีหน่อยกินหน่อยมีลายกินลายนี่จะทมะคุ่งนี่แล้ว่มีแนวอื่นได้ทีมาม่สร้างเตี้ยเฮ้ยมาเด้อสร้างเตีโนเพราะว่าชีว่าสร้างเตี้ยบบกินตามมะคุงกอเรืองอืม โอ้ติบเข่าชุมเจ้าบ่หน้โอ้ตัวเป็นจะได้แซบบ่ไรยังงั้นันน่ชิมกทางเพิ่นเทพื้นทางพิ่นแล้วก็เลยหาเพิ่นมาหามตูบหาเข่าเพิ่นกินบ่กินเข่าเลยสิไปใช้ตอเออเห็นห่านเห็่ยคอยแล้วเนาะ เอยมีงานเหเจ้าเฮ็ดตอมันนี่เดกัน้อดยอาตามสบายอเลดีกยห็ดเีหาเห็ดห้านี่แหละบอ่อกานีัไมออ่ะเสียงยังไม่ได้มามันนี่ไปเลวเียอะไบาบเสียงเป็นจังได้แางเที่ยจมยางเลยนี่บบได้แล้วโบ เมียโทรบาเขาบ่โทรชับนะเมื่อก็เขาะนี้ยังบเข่าใส่เตี๋ยอ่ะตากินขาวมอชุ่้นไอ้เสินแซ่เซ้นแซบกินซ่าเจ้านะโอ้จุกแข็จุกขาตายเลยท่เาอ้โหฮะก็เพิ่นบ่าอยากกินรอดเจ้านะนั่งดีก่อนอเขานำให้ะเวลากินตามหุงมะเขือไปใช่ไหมบ้านเขาเนาะ ต่ำคุ้งกับแกงนะไม่เนาะช่วงนี้สิ้นพอนุญากให้กินหลายลาบสิ้นพอนะงัวมันโช่ลายช่วงนี้ัสิ้นหมนะใครแน่ว่าจันแม่เป็นได้ช่างเตี้ยเป็จำเข้มยดเข้มชบบอกิมพ์ mm ิม hmm. ด้ว่าเบอกกินบ่ล่ะบอกกินว่ข่าลูกอูไปซื้อบอกกินหรเป็นยัง กินข่ากินน้ามพีเดอร์น้าเย็นอยู่พี่เดอร์ป้าสิเข่าไปเลาะเบิ่งไฟก่อนสร้างไฟบนตอแล้วเลยทาง,งสร้างกินข่าก่อนเลาะเบิ่งไฟก่อนโอ้ยแจ้งกวงอันนี้พิสูจน์เดี๋ยวจังหน่อยชีปิดสร้างเพ็่กินข่าวกันโอ้โตชาวนวลข่าวชั่วโอ้โอดอกไฟเลยข่าวเรบ่เมนค้นเลย มาท่องคเจ้าวะเจ้าข่าวกันอาไปกินข่าววะป้าคอยเห็นประตูเฮือนเจ้างามเท้าสาวนวลบดจักรล้านนะเฉพาะประตูนี้ได้บดได้บดสองล้านสัาหนึงนั่นแหละสองล้านบัตรค่าบัตรค่าให้ค่ามือแล้วนะท้าได้ค่ามืออายนะเพอนเอาอ่าปิ่นค่าเครื่องแต่ก็ยังบด่ได้ให้ดอกยังบมเลยังมีอีกอย่างนึง รวมเบิ่งนี่เด้อบ่ทตรได้ค่ะข่อยอยากฮู้งามเด้อประตูยจ้าค่ะรวมดอกมานักน้ำสีเนี่ยสีกระปงน้อยๆสังกะปั้นนี่เซนเซนสี่สิบห้าสี่ห้านะเซนหกสิบห้าสีทองสีแดงอันนี้เดี๋ยวข่อยสีเลาะพี่กันมาเมปะมาเลาะเบื้งก่อนมาเลาะเบื้งดอกไฟก่อนนี่เลาะมึงด้วยตอนนี้หงม้าขึ้นไปเปิดด้วยนะไปเปิดเบื้องด้วย ลองเบ so ิ right! <What? S 1> so so ้งลองเบิ้งเอ้ยเ้คือบุหงเออหงแล้วอ่าอ่าลองเบิ้งลอง่ากวันนี้แล้วจังมอดต้องย่านบาทนี้เด้อไฟหอบเพื่อนเลยดิอือดิทางดอกฟืนดอกไฟาเอเอ้าคืออิ่มไว้ได้นะ อ,อ้าวยัดอ,วอ,อด้วนบ่าเจเปนอ้ะรนะโอ้มาเลยเนาะเรามาแล้วค่ะก็มาวเราเหียกเราลายกินมันอิ่มไงโอ้มันเบ,นบิดเลยลาวากี่กี่เท่าไรเราอนะักๆ <laughs> มีเลยอ้าลองลองลองิดมงดูดอกนอกน,อกนี่ลองดูลองดู บ่แม่ทังกลางบ่ท hey. uh, uh, uh. no, yeah. ั้งคอกนี่อ่าเบิ้งพี่บัดนี้อ่ะเปิดลบ่พิดตัวนอไงคอยอยากลองเบิ้งตัวนี้นี่พิดแบบนี้อาตัวนี้ดอกไรนี่ดอกทั้งหัวเพื่อนพีดอืมโอ้แล้จังปูด้อสาเนเด้ออ่ะพื้นอยู่นอกนะมาเปลี่ยนตัวนี้ออกนี่ตัวนี้นี่พื้นสั่นนี โอ้คัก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 ,ก,กนี่เอ้ยบ้านนี่พูดเ <c oughs> ออเธอหิ่งพระกันเลยเออเอาคนไก่เด้อมาไหว้ปัดหิ่งพระเด้ออนี่ตัวนี้ปึ๊บไฟหลังบ้านอันนี้เลยให้เพิ่นโตมาให้อันนี้เพราะว่าเพิ่นใส่พุ่นไปเพิ่นเพิ่นบุญยะฮื้อเนาะก็เลยเอาเอา,เอาตัวเก่านี่มาใส่ อันนี้เป็นหู้สามตาอันนี้เพื่อว่ามีตูเต้เย็นมีหม้อคุงเขา่าโอ้โแล้รกร็ดรานไฟปัญจกใส่ไฟกัเฮดอาบาดนี่เฮดหาเบิดรเลยเลอืมเก็บเครื่องเก็บของตันนั้นเป็นตะถิมก็ถิมเลยตอนนั้นเป็นตะถิมกมับถิมบ่อนอยกบ่อนนอนอ อิ่มแล้วเ่พอวันศีอิ่มแล้วอิ so ่มบุยอิ่มก็ก uh, ินแน้ะมันเบิดอะไรเราปะนั่งอยู่เออเดี๋ยวปูหมะพร้าวหมักผิวอืมสายไฟจะบ่ก็กินแล้วข่อยันไอกินเผ็ดไหมะอ่ะกินข้าวกินน้าอีแลยอ่าขอบใจคือกันแล้วจังมาเฮ็ดนั่นผู้ทางบ่าวเสียงมาเพิ่นกะ เบิ่งแล้วเนาะบันนี้นนอ,นนอ,อ่ะเดี๋ยวให้น้องๆเพิ่นเมียนอิ่มนั่นก็นได้เมียนท่าขาวเด้อลูกเด้อโดยดอ่ะไปเรียกเพิ่นก่อนเนาะเดี๋ยวให้เพิ่นมาเฮาตโตเมียนอีล่ะแซ่บแซ่บแซบโอ้ไปชื่อมาก,กี่นี้น,น้องเมย์มาห้าวตำเอาไปซะแล้วห้าวจังทำความสะอาดดูพี่เด้อเมย์เด้อเดี๋ยวสจะหายทางอันตั้งสะพ่อสร้างพ่อตาเพิ่น เห็ดอันนี้ให้เ้าก็ได้ขนวนเด้กินนักเ้าวนะมาเดอมากินนักเ้าวนะยเร้่เสียวนะเก็ี้ยงไปการที่นราเนาะ

เพิ่นเจาะบอนใส่มุ้งใส่ยังให้เรียบร้อยแหละที่ทำให้ทางเพิ่นเห็ดให้ก็ถือว่าโอเคยอยู่เนาะทางสร้างเห็ดก็ได้ฝืนแรงจังบะแรงแดดกลางมุ่งเราเม้เด้อกลางมุ่งเด้อนะมันนี่ก็มานั่านางคุยกันก่อนพี่น้องเไงยเนาะไพกระโตสาเร็จเสร็จสิทธิ์จะได้ละเอ้ยเป็นจังได้บัดน,นี้ความหูซึกของเจ้า เป่งเสียงเด้อแม่บุญมันมีไมเด้มือนจะได้ผู้ใหญ่ใจบุญบดียินไลยดีใจดีใจแทบได้เวราะไอ้ฟังอีกด้เหมือนีมันยังกับมีครบบดีได้ไฟไฟเฮือนซานพ่อเบิดห้องน้าห้องในบ้านมีแต่เจ้าสิหามาตืมมาเสริมเบิดเท่านั้นบ้านนี้เจ้าหูเบิ้ไฟนี่เบิดเท่าไรเอาเข่าทักเบิ้ดเนี่ยฮึยังมีบ่บู้ คัดบ่โหและเม่บุญสนะรีบอกเนาะรวมเบิดทั้งคงตือทั้งอาเขาเฮือนรวมเบิดแล้วพอดีเบิดเปดล้านสามปดล้านสามอีหล่ะอ<ม>อันนี้แหละผูยยใ้ใหญ่ใจบุญเพิน่นน่าอันนี้สะเพาะไฟเนาะได้หลายสิ่งหลายอย่างที่เพิ่นมาให้เจ้าที่เพิ่นเมตตาสงสารเจ้าก็ย้อนเราเพื่อนอยากให้เจ้ามีเฮือนมีบอนผักบอนอาศัยบบมีไฟเพิ่นกระหามาให้ใส้บบมีรถเพิ่นกระซื้อให้ บ,บ่มีดินมึนก็ซื้อไห่ซื้อดินแล้วยังบ่พอ,อยังฟูกเรือนไห่ฟูขเรือนแล้วยังบ่แล้วยังอ้อมหัวไห่จนแล้วมีแต่เจ้าโสเองผัดลมบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญก็ซื้อมาไห่ยังบ่มีผู้่ก็ซื้อมาไห่ทุกสิ่งทุกอย่างห้องน้ำกมบยังคบเปิดเห็ดไห่นับแต่ทุกสิ่งทุกอย่างเจ้าบม่ได้ซื้อด้วยตนเองมีแต่ผู้ใหญ่ใจบุญทั้งนั้น เฮามีก็มีย้อนผู้ใหญ่ใจบุญ้าผูา้ใหญ่ใจบุญบ่อซอยเจ้ากบบ่มาหอดมือนี่เนาะเมียบุญกะบ,บ่แล้วบอ่บอบอ,บอ,บอ,อีกจัางไนทางันเอฟซีเชวว่าว่าออกมาอีกแล้วสบุญอ้ยมันลืมบอ่อได้เด้พี่น้องเลยคันว่ามาพ่อกันปุ๊บแล้วมันมันคิดพ่อรถทางสบุญอีกคิดพ,อพ่อผู้ใหญ่แต่ใจบุญตลอดเวลาเพราะว่าคือสบุญมีเวียมีงานเฮ็ดกับย้อนผู้ใหญ่ใจบุญทีว่าอุปธรรมสบุญหรือว่าเมตตาสบุญคือกันเนาะ ผู้ใหญ่จะบุญเมตตาแม่บุญจังแม่บุญบอกเคยลืมไหนทีทุกคนผู้ใหญ่ใจบุญหรือว่าทุกทุกท่านทีเพิ่นเมาะเบียกมอบงานเห็นม่แม่บอกเคยลืมเม่จําขึ้นใจเบิดทุกทุกคนถึงเพื่อนสิว่าเม่บุญลืมแต่แม่บุญบอกเคยลืมเม่บุญอยู่ในใจเสมอผู้ที่มอบเบียกเหมาะงานเห็นม่บุญเฮ็ดแล้วกระทั่งเอฟซีทุกคนแลวเพื่อนกระหาย้กําลังใจแม่บุญมาโดยตลอดตั้งแต่แม่บุญเริ่มเฮ็ดช่องยูทูบค่ะาบมีว่าเอฟซี แล้วก็บ,บ่มีผู้ใหญ่ใจบุญแม่บุญกับ,บม่มาฮอดจุดนี่คือการคือเจ้าคือกันถ้าบ่มีผู้ใหญ่ใจบุญเจา้าก็บ่ได้เฮือนหลักนี่ดินตอนนี้คือแม่บุญบอกหละให้อยู่ได้มีซิอยู่ได้แต่บ่มีสิ์ขายเพราะยังิ่นเ็ดให้เฮาอยู่เด้อจำคำตัวนี้เอาไว้เพื่อว่าเพื่อนให้เนาะเจ้ามีครอบมีรัวเนาะอันนี้แม่บุญว่าอ้อมค้อไว้เพื่อเจ้ามีครอบมีคร้วเจ้าแต่งานไป เจ้าได้ลูกได้ผัวไปมาเพื่อนหลังนี้ปะเจ้าเลิกลากันไปสีมาขายแบงกันกับโบมีซิ์อีกเพราะว่าโบแมนซิ่งที่เจ้าสมสางกับคู่ของเจ้าเป็นสมบัติของผู้ใหญ่ใจบุญเพื่อนเห็นให้เฮาแมนเฮาบบสามารถแบงขายกันได้คือเพื่อนหลังนี้เจ้าอยู่กับเจ้าได้ขันเจ้าบอยู่ก็ถือว่าบบได้เจ้าเอาบบขายบบได้อีก เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดให้เฮาแล้วจืจอไว้เดอ้บอบ่แม่นว่าสิมีครอบมีครัวไปใายเคียดกันอ้าวขายแบ่งกันแม่นบ่ได้เลยเดอ้อลูกเด้ออจังได๋กะเฮากับูอ้ทางแม่ตู้เพิ่นก็ย้ายหิ้งพระพี่น้องเฮ้ยใหญ่ขึ้นไว้นี่พอดีแบบเนาะเวลาเฮาเข้ามาจากบ้านพีน่น้องเข้ามาจากประตูนี่สิเห็นสิเห็นสิเห็นท่านพระเลยแบบสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพิ่นคุคม้มครองปกปกักรักษาเจ้าในบ,บัวระบาดเอาเด้อล่ะเดอ้อ อระอ,องค์นี่เอามาจากสาลูกหึต้องมีก็ไม้เถาไปบูซาบูซาเอาอยู่สาลูกอยู่วัดจุมีุายลญ่ลเป้ะวัดเมญน้กระพรอน,นโอ้เ<ๆ>นี่ยแหละอันนั้นแหละทีว่าบนวัดอันนั้นนะ่ะเมนเมญน้อยกระพองงวนเพิินก็ไปสร้างแล้วแล้วเจ้าอาวาสอยู่หันก็เป็นญาติพี่น้องของเมญน้อยก่อนเจ้าสิได้ไปเอากับเมญน้อยเพิ่นก็บอกว่าซิมีลูกสะละาวไปเอาเด้อสิไปบูซาพระ แม่น้อยเพิ่นบอกเรียบร้อยแลーー้วเพิ่นก็บอกแม่บุญน้ำเพิ่นกะเป้าไดเพิ่นด้านใดๆเพิ่นจะไปขึ้นทันใหม่เพิ่นซีนบ่เน่ด้านกะฮู้แล้วเนาะแม่น้อยแจ้งไปเด้ว่าเออสิมีลูกไปเอาอันไปบูชาพาเอาให้ในเด้อเพิ่นก็บอกใคนบ่มีคนฮู้จักเจ้าก็บ,บ่ได้อีกด้ไอันนั้นล่ะผู้ใหญ่ใจบุญอืมคือผู้ใหญ่ใจบุญอ้าจังได๋กะคือเฮากัมื้อนี้กะ ถือว่าสาเร็จเสร็จสิ้นเนาะทางนอกก้องกะหาข่าวหาหน้าม,มาเห้สร้างทีมงานพอตากินเพราะว่ามื่อนี่ทั้งเม่บุญก็สิให้ทั้งเพิ่นเห็ดห่านาน,าน้ําให้แน่ทั้งนั้นก็ได้เพราะว่าหาเพิ่นโจมตูบโจมพาไปอะละเนาะมีแต่แม่บุญดีใจน้ำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเลยด่เดออ่ามีแต่เจา้าบัวรบัสพัดสีเอาบาทนี่ ยายหนูพันซอนคุณยายปองแม่พรคุณคุณยายสาวพ่อแซนคุณใหญใจพึ่งแม่อาดงพ่อหนาพ่อได้ลูกว้าแล้วเป่พ่อเออแล้วกับคุณยายลูกทานโดยกะคอยยิงแหงความเจ็บพ่อได้ส่งไข่บ่อยนิด่อยอนุหมายคนเงินก็เสร็จ โดยนะถ้าว่าบนี่ผู้ใหญ่ใจบุญถ้าบ๊อนี่ผู้ใหญ่ใจบุญน้องมีกับบ๊อบมาพอจุดนี้น้องมีก็ขอขอบคุณนละคนได้หลายเด้อโดยอาดีได้หลายอีหลาเลยเนาะอ่าบ่ให้ลืมบุญคุณผู้รักผู้ใหญ่ที่เพิ่นมีใจเมตตาต่อเฮาเนาะทังเมตู้ก็จักเห็ดอย่างเด้เมตู้เอ้ยอืมเพิ่นเห็ดไปสั่งเมตู้เนาะอืม อ่าอ่าคือบอกกันอะไรเนาะอยู่ไปทําความสะอาดไปเดี๋ยวสิเปลี่ยนสะาดเปลี่ยนนะนี่ก่อนพี่เด้อมาตู้ัวมานั่งน้ากันพี่เด้อโดยโดยสบายให้ลุงหาร้านคนมาขอน้ำตาลใส่ตะมบุ้โอ้ให้แล้วบ่เออให้แล้วกันยักมาพี่มานั่งน้ากันพี่มานั่งน้ากันพี่แหละเนาะเป็นจังได้นอนเมื่อคืนนี่ฟันดีอยู่บ่มันบ่มเหมิดพัน จริงเลยแบบรับนน่นเลยแบบนี้ก่ได้ต้องพันอตเหากได้สองคืนบะมานอนนี่ก่ได้ตองพันเลยอ่าเบลแรงนี่คือคืนที่สามคืนสุดท้ายเนาะคือว่าอันนี้หนีฮอดสามมือแล้วเนาะจากได้กู้เนาะมีแต่นอนอีกสามคืนแบบนี้นอนได้สามคืนเลยฮอดอยู่บ่นอนคืนเปิดผนลม เอ้าคือมีผัดลมอยู่ผัดลมเปิดอยู่ดึกมาแล้วก็มอดเอ้าวกันห่อนกับหมอดแล้วเปิดแล้วโยร้านหมอดได้ย่งเปิดไล่ได้หรอเสียใครใครไปไหมอ้าวไปบุญเสียวผ่าลมเมื่อแล้วบาทนี้ไปเท่าเปิดไ่เท่ากับเปิดโหลดเปิดไส่อะไรเนาะใช่ดนึงกันล้านเนาะอย่าใช่ไล่เพืองไพ่เดี๋ยวเขมีเงินใส่เสียร์ได้หรอใส่โลดใส่โลดเอาคอยเบิ่งบนด้แล้วกันห้อนไม่ได้อาบน้ำยังอะไ ถ้าวันเขาไปห้องน้ำถ้าเปิดไฟบัดออกมากระพริบแต่ว่านอกเคืออนนี่ต้องเปิดเด้อเปิดในนอกอ่ะอาจารย์ยูพูนจะนอนเปิดพัดลมอยู่บ่สนใส่เตเปิดอยู่นะโมเป็นยังดอกบ่มีพัดลมก็น้องเม่นอนก็แต่น้อยจนใหญ่ยังบริสไซพัดลมเลยละวะตะกี้หันมีอยู่พัดลมมันพัดลมตายพัดลมช่องอ่าแล้วมันมีช่องห้องแล้วพัดลมมันมันมันมัดมันยั่งตัวน้อยเลยเปิดแล้วเปิดแต่ตัวใหญ่ถั้งห้องไม่ทั้งห้องไม่เทาเลยนะ กระทังน่องอันน่องอันมีปัะไม่ได้เปิดวันนี้มันมัดนะไม่เปิดติดกันเดี๋ยวันนี้ผัดลมกับมันมีแกนแนนเดียวตัวน้ำมัดไม่กับไม่เปิดเจ้ามาอยู่สิแต่พอเท่าเราอยู่ในไรวันนี้ เพิ่นก็บยู่นั่นแหละ,ะเทียอนมาเทียวมาเฮือนแล้วเพิ่นกับมือเฮือนานั่นนั่นลูกเพิ่นคือก็หนากลับมาเจ้ากับโมเป็ยนยังบ<อ>ิดย์ถล่มเลวกับมือหาเหลา้าน้ำเฮ็ดกลินเฮ็ดยู่มากอบโมเปียนจันรบกระเือทอดมือยังมาทันอดมือมือนั่นแหละนอนนั่นลูกหลานลก,อก่อนเพิ่นก็บเบ้ายู่แถเท่ากับนอนวิทย์ช่องช้ามขึ้นคนเยอเพิ่นเกินล้านล้านหันโดยแล้วก็คันเราเยอะมากกับผมก็มีผู้ยุ่งล้านดูได้บะะ่าสระ อยู่ได้เพราะคนเดียวยากเวลาบวบัดเอาหลุดเอาล่างพื้นหาโม้โอ้ยบวบต้องย่านดอโดนี่ว่านอนนี่จะจะว่าพันอยู่บ่มีบวบพันต้องการไม่เห่าแต่ต้องกลางคืนนี่เปิดเด้อเปิดไฟขางนะเด้อเปิดสังขางนะลูกเด้อเปิดรอดมาแรงลองเบิ่งมันสีหงสัมดาเด้อลองเปิดไปเลยว่ามันสีหงสัมดา เพราะว่าพ่นตอไเบิดเด้มีแต่โรคตื่มมาวะนี้เดาเอ้เจ้าก็นอนวิตขลําแล้วกัเมื่อเยี่ยมเมื่อนําพอตูน้องเมย์อยู่ได้กะอยู่้วลูเด้อขึ้นญาติบอก่าม่บุญถามตรงๆซื่อๆยุนบะสมมุติว่าอยู่นอนบเดียวก็นอนได้อาดเมื่อบบก็เขาไม่นอนแลยเหรจะนอนได้เป็นบ่บ่ได้ญาติไ่ได้ยังเม่์ได้ปกติเพราะว่าคนเฮ้าถาว่านอนเพื่อนใหม่คันว่าฟันบดีนิสิญาตแต่อันนี้บ่ได้ฟันยังถือว่า บ้านปกติอยู่เย็นเป็นสุขเห็นบ่เมื่อคืนเลื่อนคืนซาดฝนตกลงมาสองเมื่อเลยไงอยู่ซุ่มกินเย็นอยู่แล้วลาบลื่นได้เหือเจ้าเด้อแม่จะว่าแม่เท่าบอกว่านอนก่อนฉีนอนกับตรงขุ่นข้าบช้ำขาบโดยแม่เท่าก็ยังช้ำขาบภาวนาช้ำข้าบฝนจังน้องช้ำข้าบเกิดช้ำ่นั่งทำบาตรกะตังโมช้ำเพื่อจะคืนปกอง โดยยากมาน้่เาว่ายลจะเไไดหัเอาักทุกนกรั่งชาฮมี้งีโดยกรอชิ้นผ่าะเ็สื่อดอกไม้เป็นมัซาผ่ายาลืูกผึ่น้องน้องมีกับนมยเถอะดิไปบูชาเล่นพิ่นกับเนี่ยนาโว่าตัว่า การเป็นแบาทวารมนซินและหามหางป้าเดินกำลังบินกับดอกไม้เห็ดค่ะทวารป้านี่บ่ได้อืม่นกับโบ้ปกป้องอะไรเนาะตอกบูซาเพิ่นโดยซาซิมามันนี่วันยังสามวันนี่วันมื้อวันซินเจ็ดอันนี้มืออื่นเอาขันบังเบงมาใส่เนอเลยนี่แหละไม่ถ้าเอ้ยคือเฮือนหลังนี้นี่คือ แบบว่าน้องมีนี่อยู่ได้แต่ว่าบโบเมนว่าบบได้ขายเลยสมแบบบบมีเป็นอิสระของน้องมีว่าเพื่อนหลังนี้น้องมีมีสิทธิ์คนอื่นอ่ะแทนผู้ใหญ่เพื่นอันนี้หราก็ตามที่ผู้ใหญ่เพื่อนบอกมาเนาะคนอื่นนี่แบบว่าน้องมีนี่เป็นสิทธิ์ของตัวเองเลยเพื่อนหลังนี้คนอื่นอยู่ได้แต่เพราะว่าน้องมีนี่สิเป็นโตของตัวเองเป็นถ้าไหวไปสิเขาหามาเวก็ต้องมาถามน้องมีสะก่อน บเมนว่าแเขกทั้งไกท่ทั้งอื่นมานอนหละคือเจ้าเนาะสมติว่าคือลูกหลานเจ้ามาสิคันสีมานอนกับโอ้คนเด้อถามทางน้องเม์ก่อนต้องว่าน้องเม์อนุญาตบออันนี้ก็คือทางปุ้ญหญ่ที่เฮือนเพิ่นเพิ่นบอกเขามาต้องถามน้องเม์ก่อนแหลวก็เพราะว่าคันวา่าสิผู้นี้มากอยู่ได้อยูไย่ได้นี่มันแบบว่ามันมันคือน้องเม์บอบอมีซิทในเฮือนหลังนี้ได้เพราะว่าเฮือนหลังนี้เป็นเป็น,ปนขึ้น ต้นของน้องผู้ใหญ่่นสร้างให้น้องเลยไพสิพานทั้งใด,งดก็ตามแต่ต้องมาให้ได้รับอนุญาตจากเจ้าของเพื่อนคือเพื่อนเขาคือการคนอื่นสิมากะคือเพื่อนเฮาเองเนาะว่าสิมาอยู่มานอนกะต้องถามจากเจ้าของเพื่อนว่าเจ้าของเพื่อนอนุญาตฮะบบเนาะอันนี้ครับกับว่าตามทางผู้ใหญ่่นแนะนํามาให้บอกทางปมตูน้ำในเด้อเพิ่นว่าอันนี้ก็บให้เครียดให้สร้างเรื่องปรตูเด้อ หมายแค่ไม่ยสร้างการเจ้าคินหอดหลานก็ให้เจ mm ้ามาหลานคินหอดเจ้าก็ให้เจ้าเมื่อหาเจ้าได้กินยังก็ให mm ้เ hmm. บ่งให้เงินเดี๋ยวไม่ตู three ้เด้ออ่ะดีใจเขาก็ได้แบบลูกหลานได้สิกะกินข่าแล้วบ่มือนี้มาแลวบ่เมโมเจ้าน่ะเอิ่อเอื้อยบ่เอิ่เมย์นะเอิ่อเอื้อยบางทีก็บไมเอื่นแลมันก็สนใจอเจ้าบอกบอกระนำเนาะบอกกระบอกไปไพบาะว่าเราบร่ได้เรียกเนาะ โดยโดยอ้าวมมีอย่างไรมึงเนี่ดีใจฟื้นไฟกับมีแบบเร่งร้อนมึงเด้อบอกมันสีแจ้งบมดทั้งนอกนี่เด้อเออแจ้่มมันคืนกับไตว่ามื่อคืนนี่ไตทางหน้าเลยแบบนี้ลองมึงเลยแบบนี้ให้ล่องกันเรอบว่ะยังชองดอกแล้วปนตู้บมึงนี่กับมันนี่ลองพิสูจน์บ้างว่าเปิดไฟมันตูดดอกนี่มันสีหุ่งไม่หัวใจเนาะอ้าคลิปนี่ฮ่าเจ้าเพียงเท่านี้สะก้อนเนาะค่ะสบายดีไม่ตู้เด้ออ่ะด โอเคนะผมเแม่พี่น้องเลยสำหรับคลิปนี้สมบุญกับิขโตมราพระจ่าปสกอนทะวาสมบุรว่าพิดพลาดประาาก,การใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยเบอร์สุขสุคนเนาะหรือว่าพุหญ,ญ่ใจบุญสมบุญขอโทษขออภัยเด้อตาว่าคลิปนี้ว่าพิดพลาดเนาะอาจังย์ใดก็ขอบ,บุญขอบคุณไปทั้ง้ใหญ,ญ่ใจบุญทุกท่านและเอเซทุกคนเนาะพอกันในคลิปหน้าเด้อเราคลิปนี้ไปแล้วสบายดี